สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ ฮั่วอีเฮ่าลืมความกลัวของเขาก่อนหน้านี้ไปแล้ว ในขณะที่เขาได้ยินเรื่องราวของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เขาพูดด้วยความขุ่นเคืองว่า พวกมันช่างน่ารังเกียจจริงๆ ทำไมพวกมันถึงเป็นแบบนั้น พวกมันกักขังท่านเกือบหมื่นปี หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งรู้สึกถึงความโกรธของฮั่วอีเฮ่าทำให้พวกเขามีอารมณ์ร่วมกัน และพูดว่า ใช่แล้ว แม้ว่าพี่ชายจะค่อนข้างน่ารัก หล่อเหลา และทรงพลัง แต่พวกมันก็ไม่สามารถปฏิบัติกับพี่ชายเป็นอาหารได้ ตอนนี้สิ่งต่างๆดีขึ้นแล้ว โดยรวมแล้วข้าสามารถหลบหนีได้ และไม่ยอมให้พวกมันได้ร่างของพี่ชายแน่ ฮั่วอีเฮ่า แม้ว่าเจ้ายังเด็ก และความสามารถของเจ้ายังบกพร่องอยู่ แต่ก็โชคดีที่เจ้ายังบริสุทธิ์ พี่ชายจะถือว่า สิ่งนี้เป็นแผนที่จะฝึกฝนเจ้า เมื่อเจ้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เจ้าต้องล้างแค้นให้พี่ชาย พวกมันพึ่งพาพลังวิญญาณของข้าในการวิวัฒนาการไม่ใช่หรือ ในอนาคตข้าจะเปลี่ยนมันเป็นวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณของเจ้า ฮึ ฮั่วอีเฮ่าตอบตกลงอย่างไม่ลังเล ได้ เมื่อข้าโตขึ้นข้าจะช่วยให้ท่านแก้แค้นได้อย่างแน่นอน ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณได้ลึกซึ้งขึ้น อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเรื่องราวที่ค่อนข้างแปลกประหลาดแต่น่าอัศจรรย์นี้ ในความเป็นจริงแม้ว่าหนอนน้ำแข็งเทียนเมิ่ง นั้นจะมีชีวิตอยู่มานับล้านปีแล้ว แต่มันก็ได้พบกับสัตว์วิญญาณเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น แม้ว่าสติปัญญาของมันจะไม่ด้อยไปกว่าสติปัญญาของมนุษย์ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่ามนุษย์มีจิตใจที่ชั่วร้าย หากมนุษย์ได้พบกับเหตุการณ์ที่โชคดี เช่นหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เขาจะไม่เปิดเผยเรื่องราวของตนให้ผู้อื่นรู้โดยง่ายอย่างแน่นอน การเลือกเด็กอย่างฮั่วอีเฮ่าที่ขาวราวกับกระดาษนั้น ถือเป็นโชคของเขาจริงๆ พี่เทียนเมิ่งข้ายังไม่เข้าใจบางอย่าง เนื่องจากท่านแข็งแกร่งมาก และท่านต้องผนึกพลังของท่านเอง เพื่อที่จะเป็นวงแหวนวิญญาณของข้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าอย่างนั้นท่านยังสามารถให้ทักษะวิญญาณแก่ข้าได้ไหม หลังจากหายกลัว ความอยากรู้อยากเห็นก็เพิ่มขึ้นในใจของฮั่วอีเฮ่า หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่า พี่ชายย่อมมีหนทาง เนื่องจากข้าวางแผนเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปี ข้าจึงได้เตรียมการที่เหมาะสมไว้แล้ว หลังจากได้รับประสบการณ์จากการระเบิดของคนเหล่านั้น ข้าก็ตระหนักได้ว่า ความช่วยเหลือทั้งหมดของข้าจะต้องมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยของเจ้า ตอนนี้ข้าไม่มีทางออกแล้ว หากเจ้าตายข้าก็ตายด้วย พลังวิญญาณดั้งเดิมของข้าเกือบถูกดูดกลืนจนหมดจากสัตว์วิญญาณเหล่านั้นจากป่าใหญ่ชิงโต มิฉะนั้นร่างกายของเจ้าคงไม่สามารถต้านทานพลังของข้าได้ แม้ว่าข้าจะผนึกมันไว้ก็ตาม เมื่อข้ารวมเข้ากับร่างกายของเจ้า พลังวิญญาณส่วนใหญ่ที่เข้าสู่ร่างกายเจ้า คือพลังวิญญาณต้นกำเนิดและพลังจิตของข้า เจ้าเห็นลูกบอลแสงลิบลูกนั้นไหม พวกมันคือผนึกที่ข้าผนึกไว้ หากมองอีกมุมหนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าข้าได้มอบพลังของวงแหวนวิญญาณวงแรกให้เจ้าแล้ว แต่ในตอนนี้เจ้าไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว กล่าวอีกในหนึ่ง แม้ว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าจะเป็นวงแหวนวิญญาณล้านปี แต่ปัจจุบันมันยังไม่มีพลังของวงแหวนวิญญาณล้านปี ซึ่งพลังวิญญาณที่ข้าผนึกไว้ในร่างกายของเจ้าจะค่อยๆสลาย เมื่อการฝึกฝนของเจ้าดีขึ้น ซึ่งจะเพิ่มพลังของวงแหวนวิญญาณของเจ้าเอง และมันอาจเพิ่มพลังของวงแหวนวิญญาณในอนาคตของเจ้าด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้ว พลังวิญญาณที่ข้าสะสมมานานนับล้านปีนั้น มหาศาลเกินไปสำหรับเจ้า หัวอีเฮากระพริบตาและพูดว่าข้ายังไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูด หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองพูดอย่างไม่พอใจว่า เจ้าบ้า ข้าจะสรุปง่ายๆอีกครั้ง ร่างกายของเจ้าที่ได้รับวงแหวนวิญญาณวงแรกมาแล้วนั้น เจ้าสามารถทนต่อวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณอายุ100 ปีได้มากที่สุด ดังนั้นพลังที่แท้จริงของวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าคือ วงแหวนวิญญาณ400 ปี หลังจากที่เจ้าฟันฝ่าไปได้ เจ้าจะสามารถทะลวงพลังของวงแหวนวิญญาณพันปีได้ ดังนั้น วงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณพันปี วงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าจะเป็นไปตามระดับพลังวิญญาณที่ร่างกายของเจ้าสามารถรับได้ และจะเพิ่มขึ้นตามนั้น กล่าวอีกในคือ วงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าสามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา และวงแหวนวิญญาณอื่นๆที่เจ้าจะได้รับในอนาคต ก็จะพัฒนาเช่นกัน แน่นอนว่าพลังวิญญาณวิวัฒนาการที่ข้าสามารถมอบให้เจ้านั้นมีขีดจำกัด ยิ่งเจ้าได้รับวงแหวนวิญญาณที่แข็งแกร่งมากเท่าใดในอนาคต เจ้าก็จะยิ่งประหยัดพลังงานให้ข้าได้มากเท่านั้น ด้วยพลังที่ข้าผนึกไว้ในร่างของเจ้า มันสามารถช่วยเพิ่มวงแหวนวิญญาณ10 วงให้ถึงระดับวงแหวนวิญญาณแสนปีได้ ฮะ มากขนาดนั้นเชียว วิญญาจารย์อย่างเราสามารถครอบครองวงแหวนวิญญาณได้เพียง9 วงเท่านั้นไม่ใช่หรือ หัวอิงเฮาถามด้วยความประหลาดใจ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพ่นลมอย่างเย็นชาและกล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องจริงสำหรับคนธรรมดาเท่านั้น เจ้าไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่ที่พี่ชายรวมเข้ากับเจ้า วิญญาณยุทธเดียวสามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณได้เพียง9 วงเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันเจ้าไม่ได้มีแค่วิญญาณยุทธเดียว หลังจากสังหารสัตว์วิญญาณแสนปี เจ้าจะได้รับกระดูกวิญญาณและวงแหวนวิญญาณแสนปีที่มีทักษะวิญญาณสองอย่างอยู่ภายในเจ้าควรจะรู้เรื่องนี้ไว้ ฮัวอีเฮาพยักหน้า หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองพูดต่อว่า ในฐานะวงแหวนวิญญาณล้านปี และวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะที่ไม่เคยมีมาก่อน เห็นได้ชัดว่าข้าแข็งแกร่งกว่าพวกเขามาก ไม่เพียงแต่การเกิดใหม่ของข้าซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณแรกของเจ้า จะได้รับการวิวัฒนาการอย่างไร้ขีดจำกัดตามสภาพร่างกายของเจ้าเท่านั้น แต่ยังให้ทักษะวิญญาณสี่ทักษะแก่เจ้าอีกด้วย ทว่าข้าไม่มีกระดูกวิญญาณที่จะมอบให้เจ้าได้ แต่ข้าสามารถมอบวิญญาณยุทธให้เจ้าได้ แม้ว่าฮั่วอีเฮาได้คาดการไว้แล้วว่า วงแหวนวิญญาณล้านปีจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างมาก แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมากถึงขนาดนี้ วงแหวนวิญญาณที่สามารถวิวัฒนาการได้ไม่จำกัดทำให้เขาประหลาดใจอย่างอธิบายไม่ถูก ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือประโยชน์ด้านอื่นๆของมัน สี่ทักษะวิญญาณพร้อมทั้งวิญญาณยุทธนี่เป็นแนวคิดแบบไหนกัน เนื่องจากทักษะวิญญาณทั้งสี่นั้นล้วนมาจากวงแหวนวิญญาณวงแรก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของพวกมันจะวิวัฒนาการไปพร้อมกับวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นความสามารถที่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา และการเพิ่มวิญญาณยุทธสามารถอธิบายได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง มันเทียบเท่ากับการเปลี่ยนเขา ซึ่งมีวิญญาณยุทธเนตรวิญญาณ ให้กลายเป็นอัจฉริยะที่มีวิญญาณยุทธคู่ได้ การเพิ่มวิญญาณยุทธอีกอย่างหนึ่งหมายความว่าเขาจะมีวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างน้อย9วง ซึ่งจะทำให้เขามีทักษะวิญญาณอีก9ทักษะ วงแหวนวิญญาณ100,000 ปี จะสามารถเปรียบเทียบกับการเพิ่มความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณล้านปีได้อย่างไร แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะยังอ่อนแออยู่ แม้จะได้รับการเพิ่มสิ่งเหล่านี้แล้ว และจำเป็นต้องปรับปรุงขึ้น วงแหวนวิญญาณล้านปีนี้เปิดประตูอันยิ่งใหญ่สู่สวรรค์สำหรับฮั่วอีเฮาอย่างไม่ต้องสงสัยทำให้เขาซึ่งเดิมมีพรสวรรค์ปานกลาง กลับมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด วิญญาณยุทธที่ข้ามอบให้เจ้าคือน้ำแข็ง แต่เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีจิตวิญญาณ คำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ดึงฮั่วอีเฮากลับจากความประหลาดใจของเขา น้ำแข็งที่ไม่มีจิตวิญญาณ หมายความว่าอย่างไร ฮั่วอีเฮาทำหน้าสงสัย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่า นั่นหมายความว่าวิญญาณยุทธที่ข้ามอบให้เจ้าในตอนนี้ มีเพียงคุณสมบัติ แต่ไม่มีรูปแบบ เมื่อเจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณประเภทน้ำแข็งครั้งแรก รูปแบบของวิญญาณยุทธที่สองของเจ้าจะปรากฏ สัตว์วิญญาณของวงแหวนวิญญาณที่เจ้าดูดซับ จะกลายเป็นวิญญาณยุทธที่สองของเจ้า นั่นหมายความว่า วิญญาณยุทธที่สองของเจ้าจะเป็นวิญญาณยุทธสัตว์อย่างแน่นอน เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ให้เจ้าแล้ว แต่การฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้ายังไม่เพียงพอ เมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มขึ้น ข้าจะพาเจ้าไปทำวงแหวนวิญญาณน้ำแข็งวงแรกให้เสร็จ ตอนนี้เจ้าคงเข้าใจแล้ว ว่าทำไมข้าถึงบอกว่าข้าไม่มีพลังเพียงพอที่จะเพิ่มพลังของวงแหวนวิญญาณของเจ้า ดังนั้นเจ้าต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการเลือกวงแหวนวิญญาณ และเจ้าควรฟังคำแนะนำของข้าให้มากขึ้น ได้ ฮัวอีเฮาเห็นด้วยอย่างยิ่ง ทักษะวิญญาณทั้งสี่ของข้าคืออะไร หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งตอบว่า เจ้าจะต้องพึ่งพาตัวเองเพื่อทำความเข้าใจพวกมัน สิ่งที่เจ้าเข้าใจด้วยตัวเองมักจะชัดเจนกว่าสิ่งที่ข้าบอกเจ้าโดยตรง แต่อย่าเพิ่งมีความสุขเร็วนัก เจ้าพูดถูก ข้ามอบทักษะวิญญาณให้เจ้าสี่ทักษะ และทักษะทั้งหมดเป็นทักษะประเภทจิตวิญญาณ แต่พลังวิญญาณที่ข้าผนึกไว้ในร่างกายของเจ้า ก็มหาศาลเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เจ้าต้องทำประการแรกคือ พลังวิญญาณที่ข้าผนึกไว้ภายในร่างกายของเจ้า สามารถช่วยให้เจ้าเพิ่มอายุของวงแหวนวิญญาณได้ เมื่อการฝึกฝนของเจ้าไปถึงระดับที่เพียงพอ แต่มันไม่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณที่เจ้าฝึกฝนได้ ประการที่สองคือ ทักษะวิญญาณทั้งสี่ที่ข้ามอบให้เจ้า เนื่องมาจากความจริงที่ว่าพวกมันมาจากข้า ทักษะวิญญาณที่เจ้าได้จึงไม่มีพลังโจมตีมากนัก ด้วยเหตุนี้เจ้าจึงยังค่อนข้างอ่อนแออยู่ในตอนนี้ และเจ้ายังมีหนทางอีกยาวไกลที่เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจไหม ข้าเข้าใจ ท่านแม่ของข้าสอนว่าไม่มีใครสามารถไปถึงท้องฟ้าได้ด้วยการก้าวเพียงครั้งเดียว เพราะการก้าวเพียงครั้งเดียว จะทิ้งรอยเท้าไว้เพียงก้าวเดียวเท่านั้น และสิ่งเดียวที่คนคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งได้คือ ต้องพึ่งพาการฝึกฝนอย่างหนัก และความภาคเพียรของตัวเอง พี่เทียนเมิ่งสบายใจได้ ข้าจะฝึกฝนหนักอย่างแน่นอน ดี แต่พรสวรรค์ด้วยกำเนิดของเจ้านั้นแย่มาก เฮ้อ ถ้ามีโอกาสในอนาคต ข้าจะหาสมบัติสวรรค์ให้เจ้ากินก็แล้วกัน วิญญาณยุทธเนตรวิญญาณของเจ้า เกิดจากการแปรผัน แต่ศักยภาพของเจ้านั้นไม่เลวเลย เพียงแต่ว่าขั้นตอนการแปรผันส่งผลกระทบอย่างมากต่อการทำงานของร่างกายของเจ้า ดังนั้นเจ้ายังเด็ก อีกทั้งเส้นลมปราณของเจ้าทั้งแคบและขรุขระทำให้ยากต่อการฝึกฝน เราต้องค่อยเป็นค่อยไป เราไม่สามารถเร่งเรื่องนี้ได้ มีบางอย่างที่ข้าต้องบอกเจ้า เจ้าเห็นลูกบอลสีเทานั่นไหมฮัวอีห้าวตอบว่า ข้าเห็น นั่นคือพลังของท่านใช่ไหม หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่า ไม่ใช่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ข้าหลอมรวมกับร่างกายของเจ้า ข้าคิดว่าพลังวิญญาณของเจ้าอาจทำให้เกิดสิ่งนี้ ลูกบอลแสงสีเทานั่นดูเหมือนจะเป็นดวงจิต และดูเหมือนว่ามันไม่ใช่โลกของเรา ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมาจากไหน แต่แม้ว่าดวงจิตนี้จะอ่อนแอ แต่ก็เป็นดวงจิตที่มีระดับสูงมาก ดังนั้นข้าจึงไม่มีวิธีจัดการมัน แต่ข้าสัมผัสได้ว่ามันไม่มีเจตนาร้ายใดๆ ตอนนี้มันกำลังหลับสนิทและอาจจะไม่ตื่นมาเลยตลอดชีวิต แต่ถ้าตื่นขึ้นมาก็อาจเป็นเรื่องยุ่งยากเล็กน้อย ถ้ามันไม่ขยับก็ไม่ต้องกังวล แต่ถ้ามันทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อเจ้าจริงๆ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง มันจะไม่เป็นปัญหา เอาละ ตอนนี้เจ้าควรกลับไปที่ร่างของเจ้าได้แล้ว มนุษย์สองคนที่อยู่ข้างนอกกำลังรอเจ้าอยู่ และพวกเขาไม่มีเจตนาร้ายใดๆต่อเจ้า มนุษย์สองคนงั้นหรือ ในขณะที่ฮั่วอีเฮ่าประหลาดใจ ทิวทัศน์ตรงหน้าเขาก็เริ่มผ้ามัว เขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในวังวนขนาดมหึมาในทันที และทุกอย่างก็มืดลง ทำไมเจ้ายังไม่ตื่น ทางหยาตบหน้าฮั่วอีเฮ่าและชำเลืองมองไปทางเป้ยเป้ยซึ่งอยู่ถัดจากนาง เป้ยเป้ยยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า ทั้งลมปราณและเลือดของเขามีความเสถียรมาก อีกทั้งพลังวิญญาณในร่างกายของเขานั้นปกติและแข็งแกร่งมาก หากข้าจำไม่ผิดเขาคงเพิ่งทะลวงผ่านระดับผู้ฝึกวิญญาจารย์ และนี่คือสัญญาณว่าเขาเข้าสู่อาณาจักรวิญญาจารย์แล้ว ร่างกายของเขาจำเป็นต้องประสานพลังส่วนนี้เข้าด้วยกัน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว เขาต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเพื่อทำความคุ้นเคยกับพลังวิญญาณที่เขาได้รับหลังจากทะลวงผ่าน แต่น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงลิงบาบูนวายุอายุ10 ปีเท่านั้น ถังหยาพ่นลมหายใจและกล่าวว่าช่างน่าเสียดายจริงๆ เป็นเรื่องปกติที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของใครบางคนจะอ่อนแอกว่าคนอื่นเล็กน้อย ความจริงที่ว่าเขาสามารถฆ่าลิงบาบูนได้ด้วยตัวเองนั้นไม่เลวเลย เปื่อยเปื่อยหัวเราะและกล่าวว่า วิธีที่จะจับหัวใจของผู้หญิงคือการจับผ่านท้องของนาง ซึ่งน้อยมากสำหรับคนอย่างเจ้า ที่มีหัวใจและท้องเชื่อมติดกัน ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของทางยา เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย นี่ เจ้าน่ะสิที่หัวใจและท้องเชื่อมติดกัน เจ้าช่างอวดดีนัก อย่าลืมว่าข้าเป็นอาจารย์ของเจ้า เปยเปยไม่ได้โต้กลับ เขาเพียงแค่มองนางและยิ้มอย่างอบอุ่นเท่านั้น หัวอีเห้าคางออกมาเบาๆ และค่อยๆลืมตาขึ้น เสียวอีเห้า ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้ว ข้าเป็นห่วงเจ้าแทบแย่ ทางยารู้สึกดีใจมาก เมื่อเห็นหัวอีเห้าลืมตาขึ้น ฮัวอีเฮารู้สึกสับสนในใจ และกลายเป็นชัดเจนขึ้น หลังจากตั้งสติได้ เขาจำได้อย่างชัดเจนถึงบทสนทนาที่เคยมีกับเทียนเมิ่งทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวว่าข้าไม่ได้ฝันไปจริงๆหรือ ถังยาหัวเราะและบีบแขนของฮัวอีเฮา ทำให้เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทันที พี่เสี่ยวยา ท่านกำลังทำอะไร ถังยายิ้มและพูดว่าข้ากำลังช่วยตรวจสอบว่าเจ้าฝันอยู่หรือเปล่ายังไงเล่า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เจ้าตื่นแล้วหรือยัง เจ้ากล้ามากจริงๆที่เดินทางเข้าไปป่าใหญ่ชิงโตเพียงลำพังฮัวอีเฮาเกาศีรษะด้วยความเขินอายเล็กน้อย เขาเพิ่งตระหนักได้ว่าเขาอ่อนแอเพียงใด และประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป หลังจากพบกับลิงบาบูนวายุ แต่ความรู้สึกกระตือรือร้น ก็ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากความเขินอายของเขา เขากระโดดขึ้นจากพื้นและปลุกพลังวิญญาณในร่างกายของเขา ทันใดนั้น ฉากที่ทำให้ฮัวอีเฮาประหลาดใจอย่างสุดจะพรรณนาก็เกิดขึ้นทันที พลังวิญญาณของเขา ซึ่งเดิมถึงจุดคอขวดนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณสมบัติ และแม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขา ก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน และพลังวิญญาณที่อ่อนโยนก็พวยพุ่งออกมา และทุกสิ่งที่เขาเห็นด้วยเนตรวิญญาณของเขาก็ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตราประทับสัญชาตญาณจำนวนมากปรากฏขึ้นในใจของเขา และแต่ละอันล้วนเป็นทักษะทั้งสี่ มีสี่ทักษะวิญญาณจริงๆ พี่เทียนเมิ่งมีอยู่จริง ข้าไม่ได้ฝันไป ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง ข้ามีวงแหวนวิญญาณล้านปี ตอนนี้ห้วยเฮาเชื่อแล้ว ว่าทุกสิ่งที่เขาเคยประสบมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริง ความปิติยินดีในหัวใจของเขาทะลักออกมาไม่หยุดหย่อน และเขาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาดังๆว่า ข้าทำสำเร็จแล้ว เปยเปยและถังยาเห็นวงแหวนวิญญาณสีขาว ลอยขึ้นมาจากเท้าของฮั่วอุ๋ยเฮา มันค่อยๆเคลื่อนขึ้น ไปจนถึงศีรษะของเขา จากนั้นมันก็ค่อยๆเคลื่อนลงล่างอย่างช้าๆ มันเป็นวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขา เปยเปยคิดในใจอย่างไม่รู้ตัวว่า แท้จริงแล้วมันคือวงแหวนวิญญาณ10 ปี เขารู้สึกสงสัยในใจเล็กน้อย ว่าทำไมสีของวงแหวนวิญญาณอายุ10 ปี ของฮั่วอีเห้า ถึงดูใสราวกับผนึกแก้ว และดูเหมือนว่า จะแตกต่างจากวงแหวนวิญญาณ10 ปีธรรมดาอยู่เล็กน้อย เป็นไปได้ไหมว่าลิงบาบูนวายุ จะมีการฝึกฝนที่สูงกว่านั้น แล้วเขาสามารถจินตนาการได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับฮั่วอีเห้าไม่ได้มีเพียงแค่วงแหวนวิญญาณของเขาเท่านั้น แสงสีทองซีดก็ปรากฏขึ้นในดวงตาสีน้ำเงินของเขาเช่นกัน เปยเปยและถังยาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณจากดวงตาของเขา เช่นเดียวกับพลังจิต ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกฟุ้งซ่านในทันที ในที่สุดฮั่วอีเฮ่าก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง และพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย ใช่ วงแหวนวิญญาณของข้าคือเนตรวิญญาณ มันเป็นวิญญาณยุทธแปรผันที่มีคุณสมบัติทางจิตวิญญาณ ดวงตาของทางหยากระจ่างขึ้น เนตรวิญญาณงั้นหรือ วิญญาณยุทธกาย ดีดี เห็นได้ชัดว่าเปยเปยก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างเช่นกัน ทำให้เขาพยักหน้าและพูดว่า ข้าไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ น่าเสียดายที่เรามาช้าไป หากเรามาถึงเร็วกว่านี้ เราอาจจะช่วยน้องชายหัวหาสัตว์วิญญาณที่ดีกว่านี้ที่จะผสานเข้าด้วยกันได้ ในเวลานี้จิตวิญญาณของฮั่วอีเฮ่าได้ฟื้นขึ้น จากความประหลาดใจก่อนหน้านี้แล้ว แม้ว่าเขาจะยังเด็ก แต่ประสบการณ์ที่เขามีในวัยเด็กทำให้เขาค่อนข้างระแวดระวัง เขาเดาได้ทันทีว่าเป้ยเป้ย และถังหยาต้องคิดว่าวงแหวนวิญญาณที่เขาเพิ่งดูดซับมาจากลิงบาบูน แม้ว่าเขาจะเข้าใจว่าทำไมวงแหวนวิญญาณล้านปีถึงเป็นสีขาว แต่นี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการปกปิดของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย และแน่นอนว่าเขาจะไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น พี่ใหญ่เป้ย พี่เสี่ยวยา พวกท่านตามข้ามางั้นหรือ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ฮั่วอีเฮาถามอย่างไม่มั่นใจ ทางยาตอบว่า ตอนแรกเราแค่เดาว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อเข้าสู่ป่าใหญ่ชิงโตเท่านั้น แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำมันจริงๆ ความกล้าของเจ้ามีมากเกินไป เจ้าไม่รู้หรือ ว่าป่าใหญ่ชิงโตถูกเรียกว่าพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์ แม้แต่วิญญาจารย์บางคนที่มีการฝึกฝนที่สูงมาก ก็ไม่กล้าเข้าไปในส่วนด้านในของป่า และหากเป็นคนตัวเล็กเช่นเจ้า อาจารย์จะต้องพาเจ้าไป เพื่อให้เจ้าสามารถเคลื่อนไหวไปบริเวณโดยรอบของป่าใหญ่ชิงโตได้ เหตุผลที่เราไล่ตามเจ้าคือ เพื่อปกป้องเจ้า เนื่องจากเป้ยเป้ยและข้าเป็นวิญญาจารย์ แต่เจ้าโชคดีจริงๆ แม้ว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกที่เจ้าได้รับนั้นจะไม่แข็งแกร่งเกินไป และเจ้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก หลังจากได้ยินคำพูดของนาง ความรู้สึกอบอุ่นก็ขึ้นมาในหัวใจของฮั่วอีเฮาทันที เขายังเด็ก แต่เขาเคยประสบกับความน่าซื่อใจคดของโลกมามากมาย ขณะที่ทางยากำลังพูด เขาสามารถบอกได้เลยว่าไม่มีร่องรอยของความเท็จ ในแววตาของนางที่มองมาอย่างจริงใจเลย พี่เสี่ยวยา ข้าฮั่วอีเฮาเกือบพูดเรื่องของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เนื่องจากแรงกระตุ้น แต่ในขณะนั้นเองก็มีเสียงไอดังขึ้นในใจของเขา ภายใต้การโจมตีของลมปราณอันเย็นเฉียบ เขาก็กลืนคำพูดของเขาในทันที ทางยาหัวเราะและพูดว่า ดูท่าทางซื่อบื้อของเจ้าสิ ก็ได้ ข้าจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว เซียวอีเฮา เนื่องจากเจ้าได้รับวงแหวนวิญญาณแล้ว เจ้าวางแผนจะทำอะไรต่อไป ฮัวอีเฮาตกตะลึงกับคำถามของนาง ใช่แล้ว แผนของเขาคืออะไร ก่อนที่จะมาที่ป่าใหญ่ชิงโต เป้าหมายของเขาคือการเป็นวิญญาจารย์ และได้รับวงแหวนวิญญาณที่เป็นของเขาเอง ความแตกต่างระหว่างวิญญาจารย์และผู้ฝึกวิญญาจารย์นั้นกว้างใหญ่พอๆกัน กับสวรรค์และโลก อีกทั้งการเป็นวิญญาจารย์ยังหมายถึงการก้าวเข้าสู่ประตูหนึ่ง และนับจากนี้ไป มันจะทำให้เขาสามารถเดินทางข้ามทะเลและท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ได้ แต่เขาไม่เคยคิดจริงๆว่าจะทำอะไรในอนาคต เขาอายุแค่ 11 ปีเท่านั้น และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกจากบ้าน เมื่อเห็นความว่างเปล่าในดวงตาของฮั่วอีเฮา ถังหยาก็แอบดีใจ และขยิบตาให้เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยพยักหน้าให้นางและพูดว่า น้องชายฮั่ว บ้านของเจ้ามีใครอยู่บ้าง ดวงตาของฮั่วอีเฮาหยุดนิ่งชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นก็ส่ายศีรษะอย่างหนัก ไม่มีใครแล้ว มีเพียงข้าเท่านั้น ถังหยารู้สึกดีใจมาก และโพล่งออกมา เยี่ยมไปเลย ฮั่วอีเฮารู้สึกตกตะลึง ในขณะที่เป้ยเป้ยพูดไม่ออก เขายกมือขึ้นเคาะหัวนาง เจ้าพูดว่าอะไรนะ ถังหยาก็ได้ตระหนักถึงการหลุดปากของนางเช่นกัน นางจ้องไปที่เป้ยเป้ยและพูดว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ เสี่ยวอีเฮา ในเมื่อเจ้าไม่มีความคิดใดๆในตอนนี้ ทำไมเจ้าไม่เข้าร่วมสำนักของเราล่ะ สำนักงั้นหรือ ฮัวอีเฮาเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสำนักเมื่อเขาอยู่ในคฤหาสน์ของดยุคในดินแดนโต้หลัว สำนักนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสำนักวิญญาจารย์บางแห่ง ที่มีประวัติอันยาวนานจากความหมายของคำว่าสำนัก คฤหาสน์ของดยุคก็ถือว่าเป็นสำนักใหญ่เช่นกัน ถังหยาพยักหน้าอย่างจริงจัง และพูดว่า เป็นสำนัก และสำนักของเราเคยเป็นสำนักอันดับหนึ่งในแผ่นดิน หากเจ้าเข้าร่วม เจ้าจะไม่มีวันเสียเปรียบอย่างแน่นอน นอกจากนี้วิชาลับของสำนักของเรา ยังเหมาะสำหรับการฝึกฝนของเจ้าอีกด้วย เนื่องจากเจ้าอยู่เพียงลำพังและยังเด็กมาก เจ้าควรเข้าร่วมสำนักของเราดีกว่า เพราะทุกคนจะดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าที่เจ้าจะกล้าหาญด้วยตัวคนเดียว เพราะสุดท้ายแล้ว โชคไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้เสมอไป จะเกิดอะไรขึ้น หากเจ้าอยู่คนเดียว ฮัวอีเฮาถามอย่างไม่รู้ตัวว่า พี่เซียวยา แล้วสำนักของท่านมีชื่อว่าอะไร ถังยากล่าวอย่างเคร่งขรึม สำนักถัง ครั้งหนึ่งเคยเป็นสำนักอันดับหนึ่งในแผ่นดิน หลังจากได้ยินคำว่าสำนักถัง ร่างกายของฮัวอีเฮาก็อดสั่นสะท้านไม่ได้ แม้ว่าสำนักถังจะเสื่อมถอยลง แต่สำนักถังยังเป็นสถานที่ที่สำคัญของดินแดนโต้หลัว ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าไม่มีสำนักใดเทียบได้ เมื่อตอนที่เขายังเด็กแม่ของเขาเล่าให้เขาฟังถึงตำนานมากมายของสำนักถัง โดยสำนักถังก่อตั้งขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อน และสามารถกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในสำนักเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ว่ากันว่าสำนักถัง เจ้าสำนักคนแรกของสำนักถังได้เปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดของดินแดน ซึ่งได้วางรากฐานสำหรับอนาคตของวิญญาจารย์ในแผ่นดิน ในเวลานั้นสำนักถังเป็นสำนักอันดับหนึ่งภายใต้สวรรค์อย่างแท้จริง และไม่ใช่แค่ในนามเท่านั้น นอกจากนี้ตำนานยังกล่าวอีกว่าถังซานได้ทะลวงผ่านขอบเขตสูงสุดของวิญญาจารย์คือ ราชทินนามพรหมยุทธ์และกลายเป็นตัวตนที่อยู่ในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นอมตะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร หมื่นปีผ่านไป ตำนานของสำนักถังยังคงเหมือนเดิม แต่ตัวสำนักได้ออกจากขั้นตอนของประวัติศาสตร์ไปแล้ว น้อยคนนักที่จะรู้ว่าสำนักถังยังคงมีศิษย์รุ่นหลังอยู่ แม้แต่รายละเอียดของตำนานบางส่วนของสำนักถังก็ยังคลุมเครือ แต่มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่ใช่เพราะถังซานที่วางรากฐานการพัฒนาในอนาคตของวิญญาจารย์ ภายในดินแดนโต้หลัวเมื่อหมื่นปีก่อน ดินแดนโต้หลัวอาจไม่สามารถเอาชนะดินแดนสุริยันจันทราได้ และด้วยเหตุนี้ทำให้ทั้งสองดินแดนรวมกัน เมื่อดินแดนสุริยันจันทราชนกับดินแดนโต้หลัวเมื่อ 4,000 ปีก่อน น้องชายฮั่ว เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักถังหรือไม่ เปยเปยถามฮั่วอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าข้าเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับสำนักถังเท่านั้น ข้าไม่รู้ว่าสำนักถังอยู่ที่ไหน ขอบตาของถังหยาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที สำนักถังไม่มีตัวอาคารอีกต่อไป และรากฐานก็ถูกพรากไปแล้ว ปัจจุบันเหลือเพียงเราสองคนในสำนักถังคือ เปยเปยและข้า ข้าเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบันของสำนักถัง และเปยเปยเป็นศิษย์ผู้ก่อตั้งของข้า ฮะ ฮั่วอีเฮามองพวกเขาด้วยความประหลาดใจ หากดูอายุของถังยานางไม่ได้แก่กว่าเป้ยเป้ยมากนัก และจากการสนทนาของพวกเขา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นอาจารย์และศิษย์ เปยเปยกระแอมสองครั้ง แล้วพูดว่า เจ้าก็เห็นสถานการณ์ของเราแล้ว น้องชายฮั่ว ในตอนนี้สำนักถังมีเพียงเราสองคนเท่านั้น แต่เราจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้สำนักถังกลับสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้ง หากเจ้าต้องการ เจ้าสามารถเข้าร่วมได้ มีสิ่งหนึ่งที่เสี่ยวยาพูดถูก สำนักถังมีวิชาลับที่น่าจะเหมาะสำหรับการฝึกฝนของเจ้า และมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาในอนาคตของเจ้า หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ฮั่วอีเฮาก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นข้าต้องทำอย่างไร หลังจากที่เข้าร่วมสำนักถังแล้ว ถังหยาตอบว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ